ยนลองคิดว่าวันนี้นักเรียนเนี่ย ทำอะไรบ้างในการช่วยเหลือแบ่งปัน ในการช่วยเหลือแบ่งปันเอาในโรงเรียนเนาะเพราะว่าใกล้ตัวดีนะคะ ให้คิดในกลุ่มเลยค่ะ แล้วคุณครูจะขอตัวแทนหนึ่งคนอันนี้คิดก่อนให้คิดในกลุ่มเลย นะคะ ห้าวินาทีคิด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  เอาที่ผ่านมาแล้วเมื่อเช้านี้ ขอกลุ่มไหนพร้อมยกมือ เอาพร้อมแล้วเหรอ อ่ะว่ายังไงจ๊ะ พูดดังๆค่ะ หนูถูห้องใช่ไหมคะ ใช่เยี่ยมมากตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ดีมากอ้าวกลุ่มอื่นล่ะคะ กลุ่มอื่นล่ะคะ มีไหม มีไหม ยกมือเลย อ่ะคุณหนูอะไร ล้างจานที่ ล้างจานช่วยคุณครูอันนี้เป็นเหตุเมื่อวานนี้เอาได้ค่ะตบให้เพื่อนค่ะ ดีมากค่ะเยี่ยมมากค่ะ อ่ะ เมื่อเช้าหนูมาแล้วหนูช่วยเพื่อน ยกโต๊ะคือยกเก้าอี้ลงใช่ไหมคะเยี่ยมมากตบมือ อ๋อหนูพาบอมไปซื้อน้ำแข็งให้ครูเยี่ยมมากค่ะขอบคุณมากเลย คุณครูภูมิใจมากเลยเพราะว่าหนูมีน้ำใจกับคุณครูมากเลยนะคะบางทีคุณครูเนี่ยขึ้นลงยากนะคุณครูก็อายุเยอะใช่ไหมเออแต่